อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่เนี่ยพี่น้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ เราได้เข้ามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะร่วมกันนั่งฟังที่จะอ่าน ที่จะอ่านพระวจนะของพระองค์ในพระคัมภีร์และอธิษฐาน และฟังข่าวประกาศขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า สำหรับในเช้าวันนี้ สดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ แปด ใจของข้าเอ๋ย พระองค์ตรัสกับเจ้าว่าจงแสวงหา หน้าของเรา ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ สองโครินธ์บทที่สี่ข้อเจ็ด แต่เรามีของล้ำค่านี้อยู่ในภาชนะดิน เพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศ นั้นเป็นของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวของเราเอง อิสยาห์บทที่สิบสองข้อสองดูสิพระเจ้าเป็นความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะวางใจและไม่กลัว เพราะพระยาเวห์คือพระยาเวห์ เองทรงเป็นกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า และพระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าแล้ว อาเมน ให้เรามาฟังในคำป่าวประกาศของ พระเจ้า ผลของพระวิญญาณ ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้ข้าพระองค์เข้มแข็งขึ้นด้วยฤทธานุภาพผ่านทางพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ภายในข้าพระองค์ เพื่อพระคริสต์จะสถิตในใจของข้าพระองค์โดยความเชื่อ ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ข้าพเจ้าจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนัง ข้าพเจ้าได้รับการทรงนำโดยพระวิญญาณ ดังนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้อยู่ใน ใต้ธรรมบัญญัติ ผลของพระวิญญาณนั้น คือความรัก ความยินดี ความสันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน และการรู้จักบังคับตน เรื่องนี้ไม่ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย เพราะว่าข้าพเจ้า เป็นของพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าได้ตรึงเนื้อหนังของข้าพเจ้าไว้ที่กางเขนพร้อมกับตัณหาและความปรารถนาของเนื้อหนังแล้วเมื่อข้าพเจ้าหว่านสิ่งที่ตอบสนองพระวิญญาณข้าพเจ้าก็ จะได้เก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้นอาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกที่จะนำพาให้ลูกนั้นได้ไปสู่ความสำเร็จเป็นลูกที่รักของพระองค์ พี่น้องคะ แม่หนูก็จะขออ่านหลักข้อเชื่อของอัครทูตให้พวกเราได้ฟังนะคะ ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลกข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระบิดาทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารีทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอน ทิรัตปิลาตปกครองทรงถูกตรึงที่กางเขนและมรณาทรงถูกบรรจุอุโมงค์เสด็จลงสู่แดนมรณาในวันที่สามทรงคืนพระชนพระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับบนเบื้องขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดจากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตายข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชนการอภัยโทษบาปการที่กายคืนชีพและสมบูรณ์ชีพนิรันดร์อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนยอมตายไถ่บาปให้กับลูกทุกคนเสียสละแม้กระทั่งชีวิตยอมทนความเจ็บป่วยเพื่อ รับบาป กับพวกเราแทนพวกเราที่พวกเราจะได้พ้นจากบาปและมีความสุขพระองค์ทรงสำแดงฤทธิเดชให้พวกเราเห็นเมื่อพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์แล้ว พระองค์ก็ สามวันที่พระองค์ได้ทรงคืนพระชนม์ขึ้นมาและเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เพื่อจะ ไปจัดเตรียมสถานที่ให้กับพวกเราที่ได้เป็นลูกของพระองค์เมื่อเราจากโลกนี้ไปเราจะได้ไปอยู่บนสวรรค์และมีที่อยู่พระองค์ทรงสอนให้เรารู้จักหว่านสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเราจะได้มีทรัพย์นั้น บนสวรรค์พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้น รักลูกมากรักทุกคนมากยอมตายทุกอย่างลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์พระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาที่จะสถิตอยู่กับลูกทุกคนตลอดไปอวยพระพรให้ลูกทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตและครอบครัวพี่น้องลูกหลานของลูกด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับที่พระองค์ทรงเมตตาในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ